คือพวกผมไม่มีงานนะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดเร็วพูดเร็วพูดชัดพูดทำได้เหรอ
โอเคอย่ามาเลี้ยงหมีแล้วยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยแล้วยายบอยขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่ว่ากำแพงของหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเอาหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหมูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าเธอไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนู
ทหารถือปืนแบกมุงลงตึกตกหมึกหมูหมึกกุ้งหมูหมุนนึ่งหมึกเลอะหมึกมุงมุงเลอะหมึกครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ที่มันติดเหงือกที่เผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดแล้วก็ชิโด
มีอีกไหมอ่ะนี่
ไอ้
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์ลักลิงลอลิงลักยักษ์ลักยักษ์ลิงลอสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูฉีซูฉีชูฉีชูสีซูฉีชอบชีซูชีชูสี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมั่งมีหีบหนีหนีหีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบลายหายเห็นหีบหีบหนีบมาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูหนีหันดูเห็นมาหาหมูเห็นหูดีหาย
ประมาณนี้พี่
เออก็ดีนะแต่ว่าคืออย่างงี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะถ้ามึงพ่นได้นิดนึงเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเคก็จะไปดูวันไปดูเลยดูเอาไปดูแล้วก็สู้แล้วก็ดูอ๋อ
ชิเจ้าซีเชียวกับซีโชไปซีโซกับซีเนียกับซีโม
Peter Piper Pick up pick up pick up peppers and I a big pucker big pucker son a pucker pick until big pucker come
เบสิกกล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
เบสิกระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โอ้พี่เบสิกชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
พี่เบสิกอลีเฮียอเฮียหลีอลีเฮียเดินไปหาเฮียหลี
พี่จ้างเหอะผมนี่เล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกลองเป็นกระสู้เพกประตูเหล็กทำอย่างนี้สลับคำภูเก็ตภูเก็ตเป็นที่คูเวต
ภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันผมจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะ
แป๊บนึงนะครับพี่
น้องโอเคเปล่า
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกเช็คแค่พลาดไวไปลิ้นนี่ชิงเหมือนกับสนุกเตรียมทำดับเบิลมันหนึ่งชุดไฟมันลุกไฟมันลุกมันจะคุกคุกคามพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกพลาดไวไปลิ้นนี่ชิงเหมือนกับสนุกแหละ
เออโอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูอีกนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนอะ
พร้อมปุ๊บผมนี่ก็จะพร้อมสุดก็จะร้อนสุดยังไม่พร้อมกินไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ได้เป็นคนที่มีหนี้
อยากจะนั่งก็หอมหนึ่งอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะ
จ้างเลยก็จะว่างเลยก็จะข้างเลยจะรีบจ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยไม่มีว่างเลยไม่ไปสร้างเลยทั้งหมดแต่เป็นลานกว้างเลย
น้อง
จ้างเลยจ้างเลย
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเถอะ
กดดันสัตว์อะ เออ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
ตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมันเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
ทำไมอะ
คือลิ้นผมพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอเคพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกแค่แค่พลาดไวไปลิ้นนี่ชิงเหมือนกับสนุกและเตรียมทำดับไฟมันหนึ่งชุดไฟมันลุกไฟมันชุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้านนะ
ไปโรงพยาบาลพี่